เราจะพามาเที่ยววัดในรูปแบบของเราสองคน คุณทิติรัตน์น่าจะขึ้นไปทางนั้นแล้ว โอ้ลิฟต์อยู่นี่ครับ
อุ้ยตรงนี้มีสะพานด้วยทุกคน นี่ไง เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูพระธาตุแล้วก็พระพุทธโสธรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ
มาขวาป่ะ
นี่ก็คือพระธาตุองค์จริงๆ เอาจริงเราเป็นคนกลัวที่แคบมากอะที่มืดเราไม่ได้กลัวนะแต่เรากลัวที่แคบ ถึงแล้วทุกคนเห็นไหม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่ช่อง Lhamkom Channel นะครับ นี่คือวัดน่าVlogครับ รายการที่เราจะพามาเที่ยววัดในรูปแบบของเราสองคนนะครับ และนี่ก็คือวัดเขาดินครับ เราอยู่กันที่วัดเขาดินจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วัดเขาดินเนี่ยผมอาจจะบอกพิกัดไม่ถูก แต่ว่าเราก็เปิด Google Map มานะครับ อยู่ที่อำเภอบางปะกงนะครับ มาทางเส้นมอเตอร์เวย์นี่แหละ เดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกันดีกว่า เมื่อกี้ทางเข้าวัดเราก็ไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะครับ เนื่องจากหลงมาครับ ไม่ใช่หลงมาสิ คือกว่ามันจะมาถึงเนี่ย แล้วมันมาถึงโดยที่เราไม่รู้สึกตัวครับ ตอนนี้คือนี่ครับบรรยากาศในวัดนี่
ขึ้นได้ไหมมีเอามีอยู่
มีสิ นี่ครับมีทางขึ้นแล้ว ชึบชึบ โอ้
เขาแจก
นี่เราก็เข้ามาที่จุดคัดกรองเขานะครับ อุ๊ยไม่ถึงครับ โอ้โห ไม่ถึง โอเค นี่คือเข้ามาในโซนของ โบสถ์หลังแรกนะครับ นี่นะครับบรรยากาศรอบๆนี่ ที่ผมเลือกจะมาวัดนี้เนี่ย เพราะว่าเป็นคล้ายๆกับวัดนี้เนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการด้วยนะครับ นั่นก็คืออารยสถาปัตย์จำพวกเอ่อทางลาด แล้วก็นี่เท่าที่ดูมามีลิฟต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าลิฟต์เนี่ยขึ้นตรงไหนอะไรยังไง แต่ว่าตอนนี้ เอ่อมีถวายสังฆทานกันด้วยตรงนู้น หลวงพ่อเขานี่อยู่ แต่เราไหว้กันกับเราไหว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอตัวไปไหว้พระก่อนแล้วกันนะครับ
มีดอกไม้
ว่ากันเอาดอกไม้มาแล้ว ไหว้พระกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาปิดทองนะครับ ทองรูปแรก ก็จะเป็นหลวงปู่มั่นวัดป่าสุทธาวาส ข้างในมีอะไรด้วยผมเข้าไปได้ไหมอ่ะข้างในนี่ผมเข้าไปตรงนี้จะเข้าไม่ได้นะครับเอ๊ะไปตรงไหนได้บ้าง นี่มีพี่นางกวักด้วย นี่พี่นางกวักแล้วก็มี มีลำโพงอยู่ตรงนี้มั้งตั้งข้าวเรียบร้อยแล้วพี่นางกวัก หืมไม่ใช่พี่นางกวักสินี่เขาไม่เรียกนางกวักใช่ไหม โนมันไปเรียกเขาพี่นางกวักเฉยเลยนี่นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อทอง วัดคลีบรรณพตหรือเปล่า ใช่ไหมหลวงพ่อเดิมเนื่องจากการปิดทองเนี่ยผมไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เลยครับเนี่ยเข้าไปไม่ได้เลยซอกเล็กมากก็เลยเดี๋ยวจะให้ทิติรัตน์ไปแปะทองให้แทนแล้วกันนะครับแต่ผมก็จะพาดูบรรยากาศรอบๆวัดหน่อยรอบๆไม่ใช่รอบๆวัดดิรอบๆพระอุโบสถ
Five minutes later.
โอเคครับหลังจากที่เราทำการไหว้พระในส่วนของโบสถ์หลักเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปอีกจุดหนึ่งซึ่งทางขึ้นของปกติน่าจะขึ้นทางนี้
เออขึ้นชั้นสองกัน
นะครับ แต่ผมจะขึ้นไปที่ชั้นสองแล้วผมจะขึ้นไปทางไหนก่อนเอ่ยถามหลวงพ่อได้ไหม
เป็นลิฟต์อะต้องหาลิฟต์ทางขึ้นบันไดอยู่นี่ไงคุณปรลุกระโดดขึ้นไปเลย
ลิฟต์อยู่ไหนครับ นี่ทางขึ้นของถ้าคนถ้าคนทั่วไปก็จะน่าจะขึ้นทางนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมที่มีวีลแชร์มาเนี่ยเดี๋ยวจะถามหลวงพ่อก่อนว่าวัดอยู่ตรงไหนเออไม่ใช่วัดตรงไหน
เนี่ยบัน
<laughs> ก็ถามว่าลิฟต์อยู่ตรงไหนนะครับ ไม่ได้ถามว่าวัดอยู่ไหนไปเดี๋ยวคุณธิติรัตน์เขาจะเก็บ insert ในการขึ้นบันไดไปนะครับไปผมจะขึ้นลิฟต์ไปแล้วเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศในลิฟต์ให้ดูด้วยไปเดี๋ยวหาลิฟต์ก่อนเดี๋ยวถามหลวงพ่อก่อนหลวงพ่อก่อนลิฟต์อยู่ไหนเอ่ย
เดินขึ้นบันได แยกย้าย
ไปทางไหนเอ่ยนี่ผมคนขับรถตามผมมานะครับคุณธิติรัตน์น่าจะขึ้นไปทางนั้นแล้วโอ้ลิฟต์อยู่นี่ครับอ่าลิฟต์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 นี่ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์นี่ลิฟต์สำหรับคนที่ใช้วีลแชร์อย่างผมนี่นะครับมีขวดเจลด้วย ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับในช่วงเวลานี้
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราจะขึ้นบันไดขึ้นไปชั้นสองของวัดเขาดินนะคะซึ่งคุณปรลุเขาก็จะขึ้นไปทางของเขาก็คือขึ้นลิฟต์ส่วนเราก็เป็นตัวแทนของคนที่ต้องเดินบันไดเนาะโอเคค่ะงั้นเราจะเก็บภาพบรรยากาศการขึ้นบันไดเดี๋ยวนี้ทุกๆขั้นเขาก็จะมีคำนะบันไดสุแห่งการสร้างสุขภาพพื้นฐานการสร้างสุขภาพนี่อย่างนี้นะคะ โอเคงั้นเราเดินขึ้นบันไดกันอีกแล้วเราไปเจอกับคุณปรลุข้างบนกันเลยดูซิใครจะถึงก่อนกัน
อ๋อลิฟต์ลงมาแล้วลิฟต์ลงมาแล้วลิฟต์ลงมาแล้วอ๋อ เฟี้ยวเลยนี่นะครับลิฟต์สำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์นี่โอ้โหลิฟต์ร้อนจีเลย
โอ้โห
ช่วยลิฟต์แบบลิฟต์ลิฟต์ไอแบบไอ้นี่เลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวพี่ดูวิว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 ตรงนี้น่าเป็นวิวป่ะใจนี่ก่อนเหรอ
อบมากเลยพี่ โอ้ย
อุ้ยดูสิ
โอเค ทุกคนถึงแล้วให้ดูทางโอเค ถึงชั้นสองแล้วตอนนี้เราเราตามหาคุณปรลุกันเพราะเหนื่อยคุณปรลุเขาจะโผล่มาจากตรงไหนอะ เหนื่อยจริงโอ้ยตรงนี้มีสะพานด้วยทุกคนนี่ไง ชาต้องโผล่มาตรงนี้แน่เลยหลวงพ่อคะอันนี้เป็นลิฟต์ป่ะคะมีคนขึ้นมายังคะคนที่นั่งวีลแชร์ขึ้นมายังคะ ขึ้นชั้นสามอ้าวอะไรวะไม่บอกอะว่าขึ้นชั้นสาม
อ่ะถึงแล้ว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  โอ้โห เฮ้ยนี่มึงขึ้นมาสูงเกินไปเปล่าวะเนี่ย มันมีชั้นไหนอะคอม
เนี่ยชั้นสามคือชั้นบนสุดแล้วพี่
เอาแล้วไม่ไปชั้นสองก่อนเหรอ ไปชั้นสองก่อนดีกว่าแหมน้องมันพาขึ้นมาเฮ้ย คอมตกไปแล้วอือหือคนเรียกลงไปแล้วน้องมันพาขึ้นมาซะเดี๋ยวเดี๋ยวชั้นสามเนี่ยผมจะขึ้นมาอีกทีอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวขอไปชั้นสองก่อน
วิเดี๋ยวทุกคนมีปลาด้วยว้าวเห็นไหมปลามังกร เราเจอลิฟต์บนคุณปอลารู้แล้วแต่คุณปอลาขึ้นไปชั้นสามเพราะฉะนั้นดิฉันต้องหาทางเดินขึ้นไปชั้นสามใช่ไหม
เราจะลงไปชั้นหนึ่งนะครับก็เป็นชั้นสองดูลิฟต์ดูลิฟต์ว้าวเฟี้ยวเลยชั้นสองคุณทิติรัตน์อยู่นู่นคุณทิติรัตน์อยู่นู่นแฟนผมอยู่นู่นยังคงงงว่าทำไมมึงมาไม่ถึงกันอีกวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเย้ ไปมาเลยครับออมนี่นอกจากเป็นคนขับรถผมแล้วก็ยังเป็นคนที่เข็นรถผมอีกนะครับ
โอเคค่ะทุกคนเราไปต่อกันอ่ะเดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศชั้นสองเลยเลยกว่า จ๊ะเอ๋
แล้ว อ้าวเฮ้ยน้องเป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอ้าวอ้าว
เอาแล้วเอาแล้ว
อ้าว อ้าว
เอาแล้วแล้วเบลขึ้นไปชั้นสามคือตรงนู้นเหรอ
ใช่ครับขึ้นมาน่ะขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้
พระธาตุสีขาวตรงนู้นนะคะถ้าใครขับรถขึ้นมอเตอร์เวย์ก็จะเห็นพระธาตุตรงนี้นะเนี่ยเราคิดว่าจะเห็นพระธาตุตรงนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาทางขึ้นไปและตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นโบสถ์อีก เราจะไปชั้นสามกันแต่ครั้งนี้เราจะไม่เดินบันไดนะเราขอขึ้นลิฟต์ด้วยเราไม่ไหวแล้วนี่ไงทุกคนเห็นไหม เห็นบริเวณ มอเตอร์เวย์ มาแล้วลิฟต์มาแล้ว ว้าว
ปตทแก๊
มีพ่นแอลกอฮอล์
ครับ
น้ำหนักเกิน
ลิฟต์ลิฟต์อบอ้าวมาก
เดี๋ยวทุกคนทุกคนนี่ทุกคนดูนี่คือทางมอเตอร์เวย์ของฉะเชิงเทราใช่ปะ
ฉะเชิงเทราชลบุรีครับไปได้หมดมอเตอร์เวย์เอาไปออกสิเฮ้ยถึงแล้วเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย นี่ ถ้าทุกคนขึ้นมอเตอร์เวย์ก็จะเห็นพระพุทธโสธรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะจากที่เราไป
พ้นอีกแล้ว
search หาข้อมูลมา
ใกล้ๆ
เนาะส่วนตรงนี้นี่บรรยากาศทางมอเตอร์เวย์ของฉะเชิงเทราชลบุรีถ้าใครมามอเตอร์เวย์ก็จะมองเห็นวัดเขาดินนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันคุณปรลุเขาไปกันแล้ว ที่นี่โอเคเลยนะคะ เพราะว่าช่องเนี้ยหลักๆแล้วอ่ะเราต้องการหาวัดที่มีอริยสถาปัตย์สำหรับผู้ที่นั่งวีลแชร์นะ เพราะว่าวัดนี้ก็คือมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนที่นั่งวีลแชร์ ก็คือมีลิฟต์ให้เลยนะ ไม่ใช่แค่ทางลาดนะคะ
นี้เลย
ขึ้นเลยเหรอ
ทำคอนเทนต์แบบอย่างนี้เลยไม่เหมือน
นี่
ต้องขออนุญาตทางวัดด้วยนะครับ
ไหวไหม
เพราะว่าตกลงกันได้แล้วว่า เอ่อ แฟนผมเนี่ยจะเอารถผมขึ้นไป ส่วนตากล้องเนี่ยจะอุ้มผมขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นไปในส่วนบริเวณของข้างบน ซึ่งต้องขออนุญาตทางวัดด้วยนะครับ แต่ผมต้องไปขออนุญาตหลวงพ่อก่อน เพราะว่ามันจะเป็นการที่ผิด มันไม่ผิดกฎหรอกแต่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่ได้อยู่ใน
ไม่ผิดหรอกแต่ว่ามันอันตรายนะ
มัน มันจะอยู่ใน มันอาจจะไม่ได้อยู่ในความดูแลของวัด แล้วถ้าเราล้มมาเนี่ย ทางวัดก็จะไม่ได้รับผิดชอบแล้ว เพราะว่าทางวัดเนี่ยทำลิฟต์หรืออารยสถาปัตย์สำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์เนี่ยมาสุดได้แค่นี้นะครับ ก็คือตรงลิฟต์ออกมาแล้วก็มาสุดได้แค่นี้ ส่วนข้างบนเนี่ยผมไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้ แต่ยังไงเดี๋ยวคนขับรถผมจะอุ้มผม แล้วก็แฟนผมก็จะยกรถผมขึ้นไป แต่ต้องไปขออนุญาตหลวงพ่อก่อนแล้วกันนะครับ ครับ
คือจุดพีคอะอยู่ข้างบนไง
อ่า มันมีหลวงพ่อพระพุทธโสธร
ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งมาแล้วอะครับ ก็น่าจะ เนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปขออนุญาตหลวงพ่อก่อนดีกว่า
หลวงพ่ออนุญาตไหมคะ
อนุญาตค่ะ
โอเค
เอาเลยสิโยม ถ้าโยมไหว
อ่ะว่าไงนะ
เอาเลยค่ะ อนุญาตค่ะ
แล้ว
เออ หลวงพ่ออนุญาต
แล้วไหวไหม
ก็ต้องอยู่ที่คนขับรถผมว่าไหวไหม โอเค ห้า สี่ สาม สอง
อึ๊บ
ไหวไหม
อ่ะ
ได้ป่ะครับ
อ่ะเราตามเราตามเขาไปดูก่อน ความพยายาม
ชู
เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย
เอาคอมเดี๋ยวคอมวางที่นี้ก่อนก็ได้มั้ง โอเค คอมวางที่นี้เลยวางวางนี้เลยวางนี้เลย เอาคอมเอารถขึ้นมา
รอไปก่อนนะอ่ะต้องถือไปเดี๋ยวพี่ยกรถ
เดี๋ยวคอมไปช่วยด้วยมั้งเดี๋ยวไปช่วยคอมดิคนขับรถผมครับ โอ้โห นี่ครับ รถผมขึ้นมาแล้วครับ หรือไม่ใช่ ไม่ใช่ทางนั้น
ไม่ถ่ายเขายกรถอ่ะ
อืม
เขาใส่ยกรถขึ้นมาโอเคค่ะทุกคนขึ้นมาได้แล้วและนี่คือสภาพที่โดนแบกขึ้นมาแล้วคนแบกก็คือไปไหนละคือโดบโดบคาราบาวจ้ะโอเคแล้วนั่งพักเหนื่อยก่อน
คือ เมื่อกี้เราผมได้ทำการขอหลวงพ่อแล้วนะครับ ว่าจะขออนุญาตให้น้องผมเนี่ยอุ้มผมขึ้นมา แล้วก็แฟนเอารถตามขึ้นมา เพราะว่ามันค่อนข้างสูง แล้วก็สถานที่ที่ทำเอาไว้ support ผู้พิการเนี่ย หรือผู้ที่ใช้วีลแชร์เนี่ย คือจะมีสุดแค่ข้างล่าง มีลิฟต์ขึ้นมาก็จริง มีทางลาดก็จริงนะครับ แต่จะสุดแค่ข้างล่างตรงนี้จะไม่สามารถขึ้นมาสู่พระธาตุข้างบน แล้วก็จะมีหลวงพ่อข้างบนตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งเอ่อน้องชายผมคนขับรถผมก็โดบเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ เพราะว่าสูงเหมือนกันนะครับ แล้วผมก็น้ำหนักประมาณห้าสิบบวกอะครับไปพละกันดีกว่า
ให้ ให้น้องพักเหนื่อยก่อน
ไป
และและให้ให้เราพักเหนื่อยก่อนเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูพระธาตุแล้วก็พระพุทธโสธรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะอันนี้คือเราไปซื้อข้อมูลมานะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ
เอาไหวป่ะ ขอลองงัดอีกรอบ
แล้วไม่ใช่ขึ้นไปอีกเหรอพระธาตุเนี่ย
ใช่ป่ะเนี่ย
เข้าไปข้างในก่อนนะ
มันบันไดแล้วนะพี่
เราเราเข้าไปข้างในก่อน
โอ้โห ถ้าเป็นบันไดนี่ก็คงจะยอมแพ้แหละครับ
พอพอพอแล้วพี่
พอแล้ว
ไม่เราเราเห็นแค่นี้พอแล้วพี่พูดถึง
คอมล็อก
อึ๊บ
อ๋อนี่ไงพระธาตุนี่
พระธาตุจำลองเดี๋ยวจะมีพระธาตุข้างบนถ้าถ้าชาร์ปขึ้นไปไม่ได้ก็ไปเก็บภาพมาให้แล้วกัน ขึ้นมาก็จะมี ปางปรินิพพาน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปออกไปข้างนอกกันเผื่อมีทางให้คุณปรลุเขาขึ้นไปนะคะเราจะดูบรรยากาศรอบๆบ่อ มีน้ำอ่ะ จากที่เราได้ไปหาข้อมูลมานะคะก็คือวัดเนี้ยเกิดขึ้นอยู่บนภูเขาเล็กๆในจังหวัดฉะเชิงเทราก็เลยเป็นที่มาของคำว่าวัดเขาดินนะคะบริเวณรอบๆก็จะเป็นถนน
หลวงพ่อโสธรอยู่โลกนู้นน่ะ
นั่นแหละหลวงพ่อโสธรอยู่ตรงนู้น
แล้วเราไปทางนู้นยังไงอ่ะ
แล้วจะมีทางเชื่อมหรือเปล่าเนี่ยพระธาตุอยู่ตรงนี้ อะไร อันนี้ค่ะคือข้างนอกนี่ก็คือถึงพระธาตุแล้วแหละทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ว่าคุณปรรู้เขาขึ้นไปไม่ได้ดิฉันก็ต้องขึ้นไปเก็บภาพให้เขานะคะ
นี่ก็คือพระบรมสารีริกธาตุนะครับซึ่งอาจจะไม่เห็นนะครับซึ่งที่จะให้ดูเนี่ยก็คือมีพระบรมสารีริกธาตุและพระสารีริกธาตุที่ประดิษฐานณพระมหาธาตุเจดีย์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
เวียนเทียนทางขวาสามรอบมีบทสวดด้วยโอเคค่ะงั้นเรามาเดินรอบพระธาตุกันนี่นะพระธาตุ จริง โอเคขออนุญาตถอดแมสค่ะเพราะว่าไม่มีคนนะพอเราขึ้นมาคือดูจากเหงื่อเราหนักมากโอเคเราเดินรอบพระธาตุนะคะอันนี้รอบที่สองแล้วเนาะสวดอิติปิโสภควาสวาขาโตสุปฏิปันโนโอเคค่ะเราจะเดินรอบพระธาตุสามรอบนะโอเค ครบรอบสามรอบแล้วนี่ก็คือพระธาตุองค์จริงๆโอเค เรามาดูพระธาตุแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะไปดูพระพุทธโสธรกันนะคะโอเคหาทางไปต่อระวังหัวนะคะใครมาระวังหัวนะ
นี่ก็ยังเป็นถือว่าเป็นวัดอีกวัดหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทราที่ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปอีกโซนหนึ่งเนี่ยเราน่าจะเลยมาแล้วแต่เราจะย้อนกลับไปก็คือหลวงพ่อพุทธโสธรองค์ที่ใหญ่ที่สุดเพราะว่าในโลกนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของถ้ำที่เขากล่าวถึงกันว่าในครั้งเมื่อครั้งที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยมาทำการผ่านทางมาหรือจะมาลบเนี่ยแหละนะครับได้มีการพักพิงที่ในบริเวณนี้แล้วมีถ้ำนั้นอยู่นะครับซึ่งได้ผมเอ่ออินเสิร์ตข้อมูลมาประมาณนึงนะครับไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะครับน่าจะใช่แหละครับอ่ะเดี๋ยวเราลงไปที่วัดนั้นกันดีกว่าไปลุยไม่ใช่วัดนั้นสิเราลงไปที่ถ้ำนั้นกันดีกว่า พูดผิดปะ
โอเคค่ะทุกคนเอาไปทางไหนนะลงทางไหนอ๋อทางนี้ปากถ้ำอยู่ทางนี้โอเคเดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศถ้ำให้ทุกคนดูโอ้ my god น่ากลัวมากเลยอ่ะเขากลัว
ฮะ วันนี้ไหวปะเนี่ย
ที่เขาบอกแบบว่าเขากลัวที่แคบแต่ได้ได้ได้เดี๋ยวเขาลงให้โอเคค่ะทุกคนนี่นะถ้ามาวัดเขาดินจะมีถ้ำนะโอเคโอ้โห
มอง ตรงแล้วตรงนี้ วันนี้
โอเคค่ะทุกคนข้างล่างมีถ้ำนะอันนี้เขาบอกกันมาว่าตอนที่พระเจ้าตากสินมหาราชอะค่ะได้เดินทางผ่านมาบริเวณนี้นี่ก็คือถ้ำที่พระเจ้าตากสินได้มาพักอยู่ที่ข้างล่างถ้ำนี้นะคะโอเคคุณปรลุลงมาไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเราที่ลงมาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูขออนุญาตนะคะอันนี้มองขึ้นไปเห็นปากถ้ำไหมนี่ปากถ้ำที่เราลงมาเมื่อกี้นี่เดี๋ยวมันจะมีทางขึ้นอีกทางนึงนะคะเดี๋ยวเราจะอ้อมไป มีพญานาคด้วยนี่ก็คือถ้ำที่พระเจ้าตากสินมาพักอยู่ตรงนี้นะคะโอเคมีแค่นี้ค่ะทุกคนเราจะขึ้นไปแล้ว เราจะขึ้นไปอีกฝั่งนะโอเค ทุกคนจะเห็นเขาไหมอ่ะโอ้โหหน้า เอาจริงเราเป็นคนกลัวที่แคบมากอะที่มืดเราไม่ได้กลัวนะแต่เรากลัวที่แคบ ไม่รู้ว่าพี่คนตัดคือ จะเอาเสียงเราไปด้วยไหมเพราะมันดูฟังไม่รู้เรื่องหอบจริงบู๊เหมือนกันนะนี่นะคะปากถ้ำ ของวัดเขาดิน ถ้าทุกคนอยากลงมาก็ถามหลวงพ่อหรือเจ้าหน้าที่ที่วัดได้นะคะว่าอยู่ตรงไหนโอเคเราขึ้นกันดีกว่าอึ๊บ เฮ้
เป็นไงบ้างอ่ะ
นี่ทางลง อันนี้มีชื่อถ้ำ อันนี้คือถ้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้ำนาคีนคราชเป็นถ้ำโบราณซึ่งในอดีตเล่ากันว่าเป็นที่เก็บสมบัติและยังเป็นทางน้ำเชื่อมต่อไปยังแม่น้ำบางปะกงได้แต่ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ถ้ำได้ปรับตัวเล็กลงเราจะไปดูหลวงพ่อพุทธโสธรองค์ใหญ่กันที่ชั้นสามซึ่งคุณปอลรู้ขึ้นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะขึ้นไปให้นะคะมีพระประธานด้วยนะโอเคไปกันเลยเราต้องรีบทำเวลาแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปอีกวัดหนึ่ง โอเค ถึงแล้วทุกคนเห็นไหม
A few moments later.
โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวัดน่าVlogนะครับ อี พี นี้เนี่ยมากันที่วัดเขาดินจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งผมไม่สามารถที่จะบอกทางมาได้ถูกจริง อยากให้ทุกคนอยากมาเนี่ย search ใน Google Map ว่าวัดเขาดิน แล้วก็จะมีทางมาได้เลยนะครับ คนข้างหลังน่าจะเหนื่อยมากเพราะว่าไปลุยแทนผมในที่ที่ผมเข้าถึงไม่ได้เนี่ย สองถึงสาม ที่เลยเพราะในลงไปในถ้ำแล้วด้วยแล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ
ข้อมูลที่พูดไปถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ
เราอาจจะยังไม่คล่องในเรื่องของข้อมูลนะครับเน้นเป็นภาคปฏิบัติภาคทฤษฎีเนี่ยยังยังไม่ค่อยคล่องเดี๋ยวไว้ อี พี หน้าเนี่ยจะปรับปรุงและแก้ไขนะครับยังไงใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่อง Lhamkom Channel ครับวันนี้ไปก่อนนะครับลาไปก่อนครับสำหรับวัดน่าVlogครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ